อ่ะ ซานี่จะขึ้นมาแล้วครับไหวไหมลูกพี่ มีมือมีแท็ก อู้ลื่น ต้องขึ้นแล้วครับ ฝนมาขนาดนี้แล้ว ทำงานต่อไม่ไหว มาดูช็อตนี้ครับ ฟูโซสองเจ็ด เจอหนืดหนืดนะไปไม่ได้เลย กด diff lock แล้ว หลุดไหม โอ้เขาหลุดได้ครับ ไม่หลุดนะ อ่ะ ฝนก็มาแล้วครับนี่คืออุปสรรคเลยนะในการทำงาน ในพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับเป็นหุบเขา เฮ้ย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  ไปไปไป เดี๋ยวไปดูกันหน่อยทำไมแรงมันหมดอย่างนั้น เอารถไถครับเข้ามาประคองท้ายให้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ เหนียวท้ายแล้วครับ หกล้อเราเป็นไงบ้างไหวไหมเนี่ย แม่เจอโคลนเข้าไปครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS ปลายทินทวลิต โอ้ซานี่ฮะ ลงไปเล่นกับโคลนเลย จิ้มดูแล้วบอกว่าลงได้ครับ มีสามตักนะฮะ ออกไม่ได้เลย แม่จมไปแล้ว ในทีมของ ทรัพย์อุไรป๋าประเชิญ แล้วก็เจ๊อุไรครับ โอ้ ลุยไปแบบนี้เลยครับ มา สกิดท้ายกับหกล้อ โอ้ ยังจะไปต่ออีกนะฮะ งานนี้นี่ถือว่าท้าทายเลยครับ เอา ขอแรงกันหน่อยครับ ฮึบ โอ้ลุกได้แล้ว สะบัดหน่อย ยังครับยังยังไม่หมด โอ้ งดแบกครับ มีแต่โคลน อ่ะช่วงแรกๆแล้วครับในการเปิดบ่อครับต้องต่อสู้กับโคลนนะหมดหน้าโคลนไปแล้วก็คงจะสบายขึ้น